สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมสร้างมั่ง ตอนนี้ผมก็อยู่ในเรือนะครับที่เรียกว่าเรือ บรรทุกอาหารทะเลแช่แข็งหรือนะครับเรือ รีเฟอร์นั่นเองเนี่ย วันนี้ผมจะมาพูดถึงในหัวข้อความปลอดภัยในการทำงานแล้วกันเนาะในเรื่องของอัคคีภัยนะครับเรือรีเฟอร์นะครับเป็นเรือ ที่มีมูลค่าสูงมากนะครับ เมื่อเปรียบเทียบขนาดน้ำหนักบรรทุกเนาะตันต่อตันนะครับกับเรือประเภทอื่นๆเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรือรีเฟอร์นะครับมันมีระบบทำความเย็นเนาะ ซึ่งสามารถทำความเย็นได้ถึงลบ25องศานะครับหรือมากกว่านั้น บางชนิดบางประเภทเนี่ยถึงขนาดลบ30องศาเลยนะไอ้30องศาเนี่ยลบ30องศาเนาะผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันถึงหรือเปล่าแต่ก็น่าจะถึงนะฮะ แล้วก็เนื้อแน่นอนครับเมื่ออุณหภูมิเย็นขนาดนี้เนี่ยเนื้อเหล็กนะครับหรือเนาะเนื้อโลหะนะครับที่เอามาใช้ในการสร้างเรือนะครับค่อนข้างมีราคาแพงเนาะเป็นเรือที่ราคาสูงมากนะครับ เป็นเท่าตัวเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบตามขนาดบรรทุกนะครับกับเรือชนิดอื่นๆเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเรือรีเฟอร์นะครับก็จะเป็นเรือต่างชาติเนาะอย่างเช่นลำนี้นี่ก็เป็นเรือต่างชาติการซ่อมทำในเรือรีเฟอร์เนี่ย ก็อันตรายเนาะสุ่มเสี่ยงมากสุ่มเสี่ยงพอๆกับการ มากเลยนะมากกว่าการซ่อมทำเรือน้ำมันหรือนะครับเรือบรรทุกแก๊สซีดเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่างาน hot work เนี่ยมันก็เต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าวัสดุไวไฟเนาะ นี่ฮะเนี่ยพื้นเจ้าตัวนี้เป็นพื้นยางนะครับพื้นยางมันก็ติดไฟเนาะพื้นกระดานที่เขาปูไว้อย่างเงี้ยนะฮะมันก็ติดไฟนะครับบางครั้งอาจจะเป็นพื้นกระดานแล้วมีน้ำมันอยู่ด้วยเนาะ และที่สำคัญเลยนี่เจ้าตัวนี้ ระหว่างนี้นะครับอยู่ใต้ท้องเรือเนาะท้องเรือเขาจะมีถังเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะน่าจะเป็นน้ำมันเตานะ ตอนนี้ก็มีภารกิจเนาะของทีมงานทำความสะอาดนะก็ลงไปล้างถังนะฮะล้างถังเขาเรียกเนี่ยมันก็อันตรายเนาะ สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอัคคีภัยเพราะฉะนั้นนะเวลาเราทำงานนะครับเราก็ต้อง เขาเรียกว่าเคลียร์ความปลอดภัยผมก็มีภารกิจแหละเนาะในนี้นะครับในนี้ก็คือยกฝาระวางเห็นหูนั้นไหมเอ่ยสี แดงเสนเจ้าตัวนี้นะฮะนี่คือหูนะฝาระวางเนาะ ก็ ผมนะครับพร้อมทีมงานก็ยกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ก็การยกนะครับการถอดสลักเนาะ มันก็ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า hot work นะครับหรือใช้ความร้อนเพื่อที่จะเผาสลักนะครับเผาบูชต่างๆเนาะ ให้มันคลายตัวแล้วก็ตีออกเนาะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเพราะว่าฝาระวางฝาหนึ่งเนี่ยก็หนัก2ตัน2ตันครึ่งเนาะ ก็จะเป็นการร่วมงานระหว่างผมนะครับทีมงานช่างกลแล้วก็ทีมงานเครื่องมือยกนะครับเพราะว่าเครื่องมือยกเนี่ย เขามีความเชี่ยวชาญในการยกชิ้นส่วนขนาดใหญ่นะครับในเรือเนาะเขาก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมมีหน้าที่ถอดเนาะแผนกยกนี่ก็มีหน้าที่ยกทำนองนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ใกล้ๆแล้วกันนะฮะกระดานเนาะ พวกกระบอกไฮดรอลิกอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ถอดออกเนาะแล้วก็มีรอยเผาเห็นไหมเอ่ยดำดำดำเมี่ยมเลยนะ เนี่ยดำนะครับแล้วก็มีผ้ากันไฟนะผ้ากันไฟก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เครื่องมือชนิดหนึ่งแล้วกันถือว่าเป็นเครื่องมืออุปกรณ์แล้วกันเนาะ ช่วยนะครับในการป้องกันการเกิดอัคคีภัยนะครับ แล้วเมื่อมีการใช้ hot work เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าเขามีขั้นตอนยังไงนะครับเมื่อเรานะครับทีมงานช่างได้รับมอบหมาย จากโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์หรือ ผู้จัดการโครงการเขาเรียกว่าเรือแต่ละลำเนี่ยเขาจะมีผู้จัดการโครงการเนาะ มอบหมายภารกิจมานะครับเราก็มาดูหน้างานดูหน้างานเสร็จเราก็บอกว่า ประเมินว่าเราต้องใช้อะไรบ้างเนาะ ประเมินออกมาเสร็จต้องการใช้ hot work นะครับ hot work เราก็แจ้งไปที่โปรเจกต์นะครับแล้วก็ขอใบ hot work มานะครับ <laughs> แล้วก็เรียก safety มาดูนะเรียกเจ้าหน้าที่ safety นะครับประจำเรือมาดู มาช่วยกันเคลียร์นะครับเคลียร์พื้นที่ทำงานเนาะให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ ถ้าเคลียร์กันเองไม่ได้นะมันมีอุปสรรคเยอะแยะนะครับก็แจ้งไปที่หัวหน้า safety นะครับหัวหน้า safety ก็จะไปประสานนะครับประสานกับ หน่วยงานอื่นๆเนาะที่เกี่ยวข้องนะครับแผนกอื่นๆก็จะมาช่วยกันเคลียร์นะครับบาง หน้างานบางที่เนาะเพื่อให้ปลอดภัยนั่นเองเนาะ <laughs> ก็ทำนองนั้นแหละนะครับเราก็ต้องเช็คดูประเมินเพราะเมื่อความปลอดภัยมันเคลียร์แล้วนะครับก่อนปฏิบัติงานทุกครั้งเราก็จะทำเอกสาร เป็นลายลักษณ์อักษรออกมานะฮะ ว่าขออนุญาตนะใช้ประกายไฟใช้ความร้อนเนาะ เราก็เตรียมอุปกรณ์มาแหละอุปกรณ์ทำใช้ความร้อนต่างๆหัวเชื่อมหัวแก๊สสายตรงสายตัดนะครับเช็คสภาพมาอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ปกติไม่ก่อให้เกิดอันตรายนะครับแล้วก็พื้นที่หน้างานนะครับพื้นที่หน้างานเราก็ต้องเคลียร์เนาะเคลียร์ปลอดภัยแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยก็นั่นก็คือสายน้ำดับเพลิงนะครับมีนะครับมีแต่ตอนนี้ลากไปใช้งานที่อื่นแล้วเพราะว่างานตรงนี้จบไปแล้วเนาะเขาก็ลากไปใช้งานที่อื่นนะครับสายน้ำดับเพลิงถังดับเพลิงนะครับเราก็ต้องมี standby สำหรับทีมงานพวกผมเนี่ย จะมีการฝึกการซ้อมอยู่นะเวลาใช้งาน เวลาทำงานเนี่ยคนที่มีหน้าที่ทำงานก็ทำไปนะครับส่วนคนที่มีหน้าที่เฝ้าระวังนะครับก็เฝ้าระวังไปเนาะเพราะว่าบางครั้ง safety นะครับเขามีจำนวนไม่พอเนาะ เรือบางลำเนี่ยมี safety 2คน3คนนะครับส่วนหน้างานนะครับพื้นที่เฝ้างานการทำงานเนี่ยมีเป็น10ที่นะครับใครเขาจะมาดูทั่วนะครับฉะนั้นแล้วผู้ปฏิบัติงานเองของทีมงานก็ต้องจัดหน่วยเฝ้าระวังนั่นเองผมจะบอกว่าน้องคนนี้ไปเฝ้าหัวน้ำดับเพลิงนะน้องคนนี้นะไปเฝ้าถังดับเพลิงนะครับเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยน้องๆเหล่านั้นเขาก็จะสามารถปฏิบัติงานได้เลยนะ สั่งฉีดน้ำก็ต้องฉีดน้ำนะครับ สั่งฉีดถังดับเพลิงก็ต้องฉีดนะครับ ประมาณนั้นแหละเนาะ อย่างไม้กระดานพวกนี้เราก็ต้องฉีดน้ำนะ เวลาผมใช้ไฟนะครับ ใช้ไฟใช้แก๊สตัดนะ เผา ก็ฉีดน้ำพรมให้ชุ่มเลย ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นนะ <laughs> ฉีดอย่างเดียว ผมสั่งน้องน้องเสมอว่าเวลา เพื่อนร่วมงานนะสั่งน้องๆบอกว่า ถ้าพี่สั่งให้ฉีดต้องฉีดนะครับไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปกลัวเปียก ไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับ สั่งฉีดก็ต้องฉีดนะครับ ประมาณนั้นแหละ ฉีดน้ำดับเพลิงเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวก่อนที่ไปโม้ ประสบการณ์ของผมเนาะเกี่ยวกับการดับเพลิง ผมก็มีนะประสบการณ์ดับเพลิงเดี๋ยวไปโม้ทางอื่น เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แสดงให้ดูว่าหน้างานเนี่ย เขาเคลียร์ความปลอดภัยแล้วเนี่ย มีอุปกรณ์อะไรบ้าง เนี่ย safety นั่งอยู่นี่ <laughs>
ถ่ายได้พี่
ถ่ายลง YouTube ตอนเวลาผมเดินเนี่ยอาจจะสั่นนิดนึงนะ เพราะว่ากล้องผมมันราคาถูก <laughs> โทรศัพท์ราคาถูกเห็นไหมเอ่ยเนี่ยฮะช่างเชื่อมนะครับอันนี้เขามาทำหู ล็อกฝาระวางใหม่นะเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเคลียร์นะครับ อันนี้พื้นที่เขาทำงานเนี่ยเห็นไหมฮะถึงแม้จะเป็นพื้นกระดานนะเนี่ยเขาก็ฉีดน้ำให้เปียกให้ชุ่มไปเลยนะแล้วก็มีหัวดับเพลิง standby เห็นไหมเอ่ยเนี่ยส่วนอุปกรณ์อันนี้เป็น ram เนาะเพื่อป้องกันความเสียหายของ ram นะเขาเรียก ram เนาะกระบอกไฮดรอลิกเนี่ยเขาก็จะเอาผ้ากันไฟมาคลุมไว้นะกันสะเก็ดไฟมาโดน เดี๋ยวกระบอกไฮดรอลิกเป็นรอยทำนองนั้นเขาจะเคลียร์ ยังไงเอ่ยเคลียร์แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาเฝ้านะ วัสดุติดไฟเยอะแยะนะครับนี่เห็นไหมเอ่ยอันนี้อวนนะอวน พวกอวนนะเครื่องมือนะครับนี่ อุปกรณ์กันกระแทกสีนะครับ หรือแม้กระทั่งโฟมเนี่ยอุปกรณ์กันกระแทกที่เขาใช้ในเรือเนาะ เราก็เคลียร์นะครับ แล้วก็จำกัดเขาเรียกว่า กางอาณาเขต เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ ก่อนที่จะลงมือทำทุกครั้ง แล้วก็สิ่งที่สำคัญไม่ได้ได้ยินเสียงไหมเลยวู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  เนี่ยพัดลมนะครับเนี่ยคือพัดลมระบายอากาศเนาะ เวลามีคนลงไปปฏิบัติงานในถังนะฮะเห็นไหมท่อยางนะท่อยางตรงนี้เนี่ย เป็นท่อยางสายลมนะเนี่ยลมอากาศลมพัดลมนั่นแหละนะที่เขาทำการเป่านะครับ ระบายอากาศต่างๆเห็นไหมเอ่ยเนี่ยพัดลมนะครับ หลายตัวเลยนะพัดลม3ท่อพัดลม5ท่อนะครับเขาเรียก ก็เป็นอุปกรณ์ที่ต้องมีการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงาน เห็นไหมเอ่ยเขามันมีวิธีนะครับ มีวิธีควบคุมนะเมื่อเหตุเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องควบคุมเหตุ เรามีอุปกรณ์ป้องกันเยอะแยะมากมายนะครับ จากประสบการณ์ของผมเนี่ยการทำงานในเรื่องของอัคคีภัยนะผมจะเล่าให้ฟังก็เคยนะครับเคย เพราะว่าช่างยนต์อย่างผมเนี่ย ทำงานในห้องเครื่องนะครับทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเนาะบางครั้งก็จำเป็นที่ต้องใช้งาน hot work นะครับงานเชื่อมงานตัดเนาะ ตอนนั้นผมฝึกงานอยู่นะ มาใหม่ๆ ก็ตำแหน่งช่างฝึกหัดเนาะเป็นช่างนั่นแหละ แต่เป็นช่างฝึกหัด <laughs> เพราะว่าเป็นสายตรงเนาะเรียนมาสายตรงเกี่ยวกับช่าง เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นช่างฝึกหัดนั่นเอง ก็ไปทำการตั้งศูนย์นะครับ ตั้งศูนย์เครื่องยนต์นะกับใบจักรเนาะ ก็ตั้งไปตั้งมาตั้งเรียบร้อยนะครับ ล็อก ต่างๆ แต่ปรากฏว่ารูน็อตไม่ตรงนะแล้วก็เรียกนะครับเรียก hot work นะเรียกใบ hot work มา ก็ทำการ hot work เรียบร้อยนะครับ เป่ารูนงรูน็อตนะครับร้อยน็อตเรียบร้อย ปิด job นะครับ แล้วก็ขึ้นมาพักเนาะขึ้นมาพัก ประตูลงห้องเครื่องนะครับสองสามคนเนาะ <laughs> ขึ้นมาพักเราก็ไม่ได้เอะใจเนาะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะฮะ พอดีมีพี่นะครับเป็นช่างเหล็กคนหนึ่งเขาเดินผ่านห้องเครื่องพอดีเขาชะโงกลงไปดูเอาเขาบอกเอ้าทำอะไรกันเนี่ยในห้องเครื่องมีคนอยู่ไหมก็ถามทำไมควันขโมงอย่างนี้เลย ผมก็ หันไปดูงวกครับ <laughs> งวกไปดูนะครับ วิ่งลงไปในห้องเครื่องเอ้าไฟไหม้ผมก็ตะโกนเรียกเพื่อนนะเพื่อนร่วมงานเนาะไฟไหม้ไฟไหม้ลากสายดับเพลิงก็เตรียมสายดับเพลิงปุ๊บเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยเราเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วเนาะสายดับเพลิงมาฉีดก็ปูดปาดปูดปาดนะครับโอ้โหกว่าจะดับได้ก็ ประมาณ 2-3 นาทีนั่นแหละเนาะมันก็เป็นแค่เพียงต้นเพลิงนะครับเหตุอัคคีภัยเนี่ยถ้าเรากำจัดสิ่งที่เรียกว่าต้นเพลิงได้แล้วเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหานะครับ มันไม่มีปัญหา เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเพลิงมันจะเกิด ขึ้นที่เขาเรียกว่าต้นเพลิงนะเมื่อเราสกัดกั้นได้แล้วมันก็จบนะมันก็จบ แล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ เป็นเรือต่อใหม่นะครับ เป็นการวางเครื่องยนต์ อันนี้ผมเป็นช่างแล้วนะ <laughs> เป็นช่างบรรจุเป็นช่างแล้วเป็นหัวหน้างานแล้วล่ะ วางเครื่องใหม่นะครับ เป็นการตั้งศูนย์เครื่องนะครับ ให้เข้ากับใบจักรเหมือนกัน ทีนี้ตั้งศูนย์เครื่องได้แล้วเนี่ยมันก็ต้องทำการก็เรียกว่าเบิกรูน็อตนะฮะเพราะว่ารูน็อตมันไม่ตรงเนาะก็ทำการ hot work นะครับใช้สายแก๊สสายตัดนะครับมาตัดเหล็กเจาะรูนะฮะเจาะรูเพื่อร้อยน็อตแท่นเครื่องเนาะ ทีนี้นายช่างบุญจันทร์นะครับกับเจ้านายคือกับบอสผมเนี่ยบอสบริษัทนะครับเขานั่งคู่กันเนาะสองคน นั่งทำงานด้วยกันนะครับ ตัดพี่บุญจันทร์เนี่ยนายช่างบุญจันทร์เขาเป็นคนตัดแก๊สนะครับ ตัดทะลุพอเหล็กทะลุปุ๊บรู้ไหมครับประกายไฟที่มันทะลุลงมาเนี่ยมันไปโดนกับสายน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะใต้นั้นเป็นสายน้ำมันเชื้อเพลิงพอดีเลยโดยความร้อนประกายไฟด้วย น้ำมันก็ไหม้เลยนะครับ ลุกฟุ่มไฟไหม้บุ้มบัมบุ้มบัมจังหวะนั้นเนี่ย ผมขึ้นมาพักเนาะพักที่ปากห้องเครื่องเหมือนเดิมแหละ มากินน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำที่ห่อไปกินในห้องเครื่องมันหมดนะครับ ในกระติกน้ำมันหมด มันมีแต่น้ำแข็ง ผมก็เลยขึ้นมาพัก ผมก็ได้ยินเสียงอะไรน้ำน้ำโวยวายกันโวกเวกโวกเวกควันขโมงเลยน้ำน้ำน้ำไฟไหม้ไฟไหม้ผมก็ชะโงกหัวลงไปดูอ้าวไฟไหม้ ผมก็คว้าถังดับเพลิงนะครับ ที่อยู่หน้าห้องเครื่องได้2ถังเลยนะความสูงก็ราวๆเกือบ2 เมตรนะฮะบันไดไม่ปีนนะครับ มือสองข้างผมคว้าถังดับเพลิง2ถังก็โดดลงไปเลยครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น ชั่วโมงนั้นนะฮะบอกว่ายังไงเราก็ต้องควบคุมเพลิงให้ได้เนาะมันเป็นบันไดคล้ายๆบันไดลิงนะครับเป็นขั้นบันไดไต่ลงเนาะมันไม่เหมือนบันไดทั่วๆไป ผมก็สูง2 เมตรก็โดดลงไปเลยนะครับคว้าถังดับเพลิงได้โดดลงไปเลยพอโดดลงไปเพื่อนๆพนักงานเขาก็ยืนขวางกันอยู่เนาะโวกเวกโวกเวกผมก็ไม่มีมือผมก็ผลักเลยนะทั้งผลักทั้งถีบนะฮะลบลบผมก็แหกปากตะโกนบอกเพื่อนร่วมงานเนาะลบลบลบใครไม่หลบผมก็ถีบอย่างเดียว ที่พอไปถึงตำแหน่งไฟไหม้ผมก็จัดการพ่นเลยนะครับพ่นเขาเรียกว่าน้ำยาเคมีเนาะพ่นไปปูดนะครับขาวโพลนนะครับไฟก็ดับ พอดับผมก็ซ้ำอีก2รอบ3รอบจนบอสผมบอกให้หยุดหยุดให้ผมหยุดฉีดนะฮะไฟมันดับแล้วผมก็ฉีดซ้ำซ้ำซ้ำกลัวมันจะไม่ดับไง <laughs> คนกำลังตื่นเต้นนะกลัวไฟมันไม่ดับแล้วฉีดย้ำอยู่ 3-4 รอบนะจนหมดถังนะจนเจ้านายผมเตะผมอ่ะพูดง่ายๆเตะผมถึงหยุดนะฮะสติก็เลยกลับคืนมาโอ้เป็นไงบ้างลูกพี่วะทั้งลูกพี่ผมนะฮะบอสแล้วก็นายช่างบุญจันทร์นี่ขาวโพลนไปทั้งตัวเลยนะด้วยผงเคมีดับไฟ <laughs> พอดับเสร็จก็ขึ้นมาก็โอ้ รู้ป่ะครับ ลูกพี่ผมเนี่ยหรือบอสผมเนี่ย หัวปูดเท่ากับลูกมะนาวเลยนะ <laughs> ไม่รู้ไปโดนอะไรนะครับพอสอบสวนกันได้ที่แล้วก็ปรากฏว่าจังหวะที่ไฟไหม้นะครับบอสผมเนี่ยตะโกนบอกให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยบอกว่าน้ำน้ำน้ำนะครับมาดับไฟเนาะเพื่อนร่วมงานที่อยู่ข้างนอกนะครับก็ เปิดกระติกนะครับกระติกน้ำได้ก็สาดลงไปเลยนะครับแต่ปรากฏว่าในกระติกน้ำนั่นไม่มีน้ำนะฮะมีแต่น้ำแข็งก้อนทางกำปั้นเนี่ยครับลอยก็มันก็ลอยไปโดนหัวลูกพี่พอดีเลย <laughs> หัวปูดเท่ากับลูกมะนาวนะครับอันนี้ก็ ขนาดระวังแล้วนะครับระวังสุดๆแล้วบางครั้งมันก็เกิดการลอดหูลอดตาเนาะ มันก็สุ่มเสี่ยงนะครับแต่ก็ควบคุมได้นะครับ การฝึกฝนนะครับการทำความเข้าใจเกี่ยวกับหน้างานประสบการณ์ต่างๆมันช่วยเราได้เยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขีดความสามารถเนี่ยในการประเมินสถานการณ์เนาะล่วงหน้าทำนองนั้นแหละ <laughs> อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ต้องใช้งานได้เสมอนะอัคคีภัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะในเรือ เพราะว่าอัคคีภัยถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ย แล้วมันควบคุมยากนะครับถ้าควบคุมไม่ได้ในความเสียหายมันมหาศาลนะครับบางครั้งอาจจะอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวชีวิตผู้ปฏิบัติงานด้านอื่นๆเนาะชีวิตของคนปฏิบัติงานข้างๆทำนองนั้นแหละแล้วก็ทรัพย์สินเนี่ยวอดวายไปเยอะแยะมากมายมหาศาลอ่ะแค่นี้ละกันเนาะเอาประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาแชร์กันนะครับแล้วก็ มาชี้ชัดชี้จุดเนาะว่าในเรือประเภทนี้เนี่ย เราจะมีวิธีป้องกันอย่างไรบางทีมันก็มีวิธีเยอะแยะเนี่ยในการป้องกันในการควบคุมเหตุนะอันนี้ก็เอามาแชร์กันเนาะเอามาแชร์ศึกษาร่วมกันนะครับ อย่างทีมงานพวกผมเนี่ยก็ต้องทุกคนนะล้วนแต่ผ่านการฝึกนะครับดับเพลิงเลยนะอย่างเจ้านายผมเนี่ยหรือบอสเนี่ยผ่านการฝึกดับเพลิงชั้นสูงมาแล้วนะครับฝึกดับเพลิงในอาคารฝึกดับเพลิง ชั้นสูงเนาะฝึกดับเพลิงในเรือนะครับอย่างพวกผมเนี่ยก็เป็นการฝึกดับเพลิงพื้นฐานกันแทบทุกคนเลยนะทุกคนล้วนมีผ่านการฝึกแล้วก็มีประสบการณ์จริงนะครับคนละเล็กละน้อย <laughs> พอได้ช่วยเหลือตัวเองได้เวลาประสบเหตุทำนองนั้นแหละนะ เอามาฝากกันแค่นี้อ๋ออย่าลืมขออภัยลืมด้วยสวัสดีปีใหม่เด้อนะสวัสดีปีใหม่ <laughs> เพราะว่าผมทำคลิปไว้เยอะแล้วล่ะ หลายคลิปมากเลยเกี่ยวกับความปลอดภัย แต่ผมก็ ลบทิ้งหมดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เกิดเหตุในเรือนะครับ แล้วมันผมเกรงว่าจะไปกระทบเนาะไปกระทบกับหลายๆหน่วยหลายๆฝ่าย ผมก็เลยลบทิ้งไปเนาะ ก็เป็นที่น่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะดูคลิปผมหลายๆคลิปแล้วก็เอามาประมวลผลเอาเองแล้วกัน ถ้าไม่มีงานหรือมีงานน้อยๆนะครับ ผมจะมาโม้เรื่องความปลอดภัยในเรือให้ฟังกันละกันเนาะเพราะว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ที่มาทำงานในเรือหรือมีลูกหลานมาทำงานในเรือนะครับ ก็มีความกังวลนะครับกังวล <laughs> เกี่ยวกับความปลอดภัยเนาะ ในเรือนี่มันอันตรายก็จริงอยู่ แต่ว่าเราสามารถควบคุมหรือป้องกันได้ทุกที่นะครับ ทุกหนทุกแห่งนะ ในการใช้ชีวิตเราเนี่ยมันก็ล้วนมีแต่อันตรายนั่นแหละ แต่ทีนี้เรามีวิธีป้องกัน มีวิธีกำจัด หรือมีวิธี เขาเรียกว่าบริหารจัดการด้านความปลอดภัยอย่างถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่านะ เมื่อเหตุเกิดขึ้นแล้วเรามีความเขาเรียกว่า เอาตัวรอดกันได้หรือเปล่าเนาะเวลาเกิดเหตุเอาตัวรอดระงับเหตุนะครับ มีการควบคุมเหตุกันยังไง อันนี้ก็ต้องมีการฝึกอบรมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าตั้งตนนะครับ อยู่ในความไม่ประมาทตลอดเวลาอ่ะคลิปยาวเลยเนี่ย <laughs> ยังไงก็แค่นี้ละกันเนาะพักเที่ยงนะครับ พักเที่ยงก็เลยเอามาถ่ายให้ฟัง ยังไงก็สวัสดีมีความสุขทุกท่านละกันเนาะปีใหม่ สวัสดีครับ